Facebook นะคะที่ทางคุณแอนจักรพงศ์หรือว่าทางทาง เจ เค เอ็น นะคะก็ได้โพสต์โพสต์เหมือนแบบโพสต์หมิ่นประมาทที่ว่าว่าเป็นแบบบริษัททัวร์ปลอมบริษัทเก๊โจรกระจอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยวันนั้นน่ะก็เป็นวันแรกค่ะที่แบบก็เลยมาวันนี้เรื่องที่จะมาฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
เป็นบริษัททัวร์ชื่อบริษัทอะไร
บริษัทไทยเดสติเนชั่นค่ะ
เอ่อ
แต่จริง
เป็นบริษัทที่เอ่อ ประสานงานหรือว่ารับงานกับ
เป็นบริษัทที่รับงานค่ะรับงานตรงแล้วก็คือทำจนทัวร์เสร็จครบไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาที่ไปประเทศเอลซัลวาดอร์ค่ะ
ทำเกี่ยวกับอะไรที่ประกวดนางงามหรือว่า
เอ่อไม่ใช่ค่ะคือพาคนไทยแล้วก็ไปเชียร์ Miss Universe ที่ประกวดเอ่อเมื่อตอนเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ
ๆค่ะได้อ่าน
อืม
มันทำ
รายละเอียดที่คุณแอนชี้แจงไหมคะว่าที่เขากล่าวหาเรามีอะไรบ้างที่ชี้แจงเป็นข้อ
บทเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ได้
คือจริงๆเนี้ยค่ะก็คืออะไรนะเริ่มต้น
มายังไง ว่าผลมันทำงานยังไง
อ๋อก็คือว่าตอนแรกอะค่ะตั้งแต่ประมาณเดือนเมษาปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหกอะค่ะก็คือทางดรองอาจเนี่ยค่ะก็มีการแบบเรียกบริษัททัวร์มาทั้งหมดประมาณสามบริษัทค่ะแล้วก็ฝนก็เป็นหนึ่งในบริษัทนั้นก็คือเข้ามาประชุมแล้วมีอยู่วันหนึ่งวันที่ยี่สิบเมษาของปีที่แล้วอะค่ะยี่สิบเมษาก็คือวันตอนนั้นฝนอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ชิคาโกแล้วก็ทางคุณโด่งก็บอกว่าเฮ้ยงั้นเธอเข้ามาประชุมผ่านซูมออนไลน์กับคุณแอนจักรพงศ์พอซูมผ่านผ่านกันวันนั้นเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะคุณแอนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาคุณมาถึงไทยแล้วรีบกลับมาคุยกันที่บริษัทก็เลยเข้ามาคุยกันวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนพอหลังจากวันนั้นนะคะก็เหมือนกับว่ามันเป็นการคุยกันที่จบเรียบร้อยแล้วว่าเออโปรแกรมทัวร์แบบไหนนำเสนอแบบไหนแล้วก็พูดกันด้วยวาจาว่าฉันใช้บริษัทคุณตั้งแต่วันนั้นค่ะ
ๆเห็นบอกว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญากัน
คือจริงๆอ่ะถ้าเออ
เขาก็ไม่ใส่
เอออัน
เพราะว่าคือ
ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกันในชั้นศาลนะคะเพราะจริงๆแล้วมันคือว่าก่อนที่จะเป็น process กระบวนการนั้นนะคะก็มีทางกฎหมายทางของบริษัท เจ เค เอ็น ส่งสัญญามาให้เราก็คือมีการกระบวนการในการเช็คเอกสารไม่ว่าจะเป็น license แล้วก็จดทะเบียนบริษัทแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำงานของเราก็คือเขาเช็คผ่านหมดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็คือเหมือนกับว่าเหมือนกับเราเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าผ่านผ่าน process ตรงนั้นแล้ว ทางเราได้เซ็นไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
จริงๆสัญญาได้ระบุไว้ชัดเจนไหมคะว่าในการไปครั้งเนี้ยค่าใช้จ่ายยังไงอะไรบ้าง
คือในสัญญาในคือระบุไว้ว่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือ หกสิบ สี่สิบ ค่ะบริษัทไทยเดสติเนชั่นจะได้ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อืม
แล้วผลประโยชน์ในตอนสุดท้ายนี่ได้ได้ครบตามที่ประกาศไหม
คือตรงคือตรงนี้ค่ะต้องแจ้งอย่างนี้ว่าวันที่
มาพูดอะไร
วันวันที่เราไปร้องกับสื่อนะคะกับที่ทนายรณรงค์เราไม่เคยพูดในเรื่องของผลประโยชน์ของทัวร์เลยเราพูดในเรื่องว่าคุณช่วยจ่ายเงินที่เราสำรองไปเราสำรองไปใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วนางงามตั้งแต่เดือนเม สิงหาปีที่แล้วนางงามที่มามามาโปรโมท Miss Universe Drink อะค่ะก็จะมีประเทศอินเดียบาเรนแล้วก็เซาท์แอฟริกา
ไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์แล้วก็เซาท์แล้วก็
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียค่ะก็คือห้าประเทศแล้วก็รวมถึงคุณเอมมี่ที่เป็น ซี อี โอ ของ Miss Universe ทางเราก็สำสำรองให้พอสำรองให้เราก็เรียกถามไปว่าเมื่อไหร่จะจ่ายเพราะตั้งแต่เดือนสิงหากันยาจนมันถึงครบกำหนดเช็คอะค่ะเพราะว่าเครดิตมันสามสิบวันเนี้ยค่ะเราก็พยายามเรียกร้องถามไปเรื่องนี้ก็จะเขาก็จะบอกว่าเออก็ยังไม่ได้มาเคลียร์เรื่องทัวร์แต่จริงๆแล้วอะเรื่องทัวร์เราได้ส่งเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็บอกว่า เราอะไม่ได้จะรีบอะไรเลย ก็คือให้เขา process ในการที่ให้เขาตรวจเอกสารไป แล้วก็แค่ขอเช็คสองใบที่เขาออกมาให้แล้ว ในการที่จ่ายเงินตรงนี้ให้เราเนี่ยค่ะ ก็มีเรื่องมันเกิดจากตรงนี้ค่ะ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการพาทัวร์ไป
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวกับทัวร์ที่ไปดูรอบรอบสุดท้าย
คือเพราะว่าไอ้เรื่องที่ไปทัวร์เนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยลูกค้า happy แล้วทุกอย่างคือทัวร์มันจบหมดเรียบร้อยแล้ว feedback ก็ดีหมดคือมันไม่ได้มีอะไรเลย เพราะว่าเอกสารเนี่ยเราก็ declare ไปในเรื่องของว่า ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายหรือมีบิลหรือตรงไหนที่เขาแย้งมาว่าไม่มีบิล
อ่าค่ะ
ไม่มีบิลเราก็วันวันที่ห้าเนี่ยเราเข้าไปคุยว่าเฮ้ยไอ้ตรงที่ไม่มีบิลน่ะเช่นค่าทิปทิปตำรวจทิป bellboy ทิปอะไรเงี้ยใช้วิธีไหนเพราะว่าคุณเป็นบริษัทมหาชนต้องมีรูปแบบแบบแผนยังไงเขาก็เลยบอกว่าให้ทำมาเป็น memo แล้ว memo นั้นแล้วก็แนบภาพมาด้วยว่าคุณจ่ายให้ใครแบบไหนซึ่งเรา declare ทั้งหมดค่ะ
อืมค่ะคือเรียกว่าค่าที่เราเรียกไปคือก่อนหน้านี้เป็นค่าเรียกว่า
อืม
พี อาร์ นางงามต่างๆที่เข้ามาไม่เกี่ยวกับทัวร์ครั้งนี้เลย
ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยวเลยค่ะเราก็บอกว่าเข้าใจว่ามี process ดังนั้น leave เรื่องทัวร์นี้ไว้แค่ขอสองบิลของเราที่เราสำรองไปเป็นยอด เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเนี้ยค่ะว่าเออเราขอแค่สองบิลนี้เพราะว่าคือมันก็แบบข้ามปีมาแล้วมัน เจ็ดแปด เดือนแล้วเนี้ยค่ะก็ไม่มีการแบบคือไม่มีการแบบตอบกลับมาว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายอะไรเงี้ยค่ะมีแค่ส่งเช็คมาแล้วก็เป็นเช็คที่เซ็นแล้วแต่ว่าไม่ให้เราเข้าไปรับเช็คค่ะ
แล้วเขาโพสต์หมิ่นประมาทว่ายังไงฮะที่เรามาฟ้อง
ก็โพสต์ว่าบริษัททัวร์ปลอม
อ๋อ
บริษัททัวร์ปลอมแล้วก็โพสต์ว่าแบบเป็นโจรกระจอกว่ามาเหมือนกับว่ามาใช้ Miss Universe ตรงนี้มาสร้างชื่อเสียงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีตรงไหนนะ
มีที่บอกว่าไม่มีใบรับรอง
แล้วก็ ใช่ค่ะก็คือว่าอย่างเช่นเนี้ยใบอันนี้ใบรับรองใบอนุญาตใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
อ๋อ
ยกสูงนิดนึง
บริษัทบริษัทเนี่ยเปิดมาสิบสี่ปีทำธุรกิจทัวร์มาเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นบริษัทเนี่ยสิบสี่ปีก่อนหน้าที่
ยกสูง
อ๋อ
อันนี้ค่ะที่บอกว่าไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีหนังสือรับไม่มีใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจทัวร์
อ๋อค่ะ
แต่เรา
ก็คือจะมาฟ้องหมิ่นประมาทตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็จดทะเบียนบริษัทเนี่ยบริษัททำธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับทัวร์นะคะมาสิบสี่ปีแล้วค่ะ
เรายืนยันว่าเราเป็นบริษัทที่มีตัวตนและมีเอกสาร
ใช่ค่ะใช่คือจริงๆถ้าอย่างนี้ว่าถ้าไม่มีตัวตนหรือว่าถ้าจดใบอนุญาตไม่ถูกต้องเนี่ยจะไปรับงานของ เจ เค เอ็น ได้ยังไงแล้วจะไปดูแล partner เขาได้ยังไงหรือว่าไม่ไม่จะจะไม่ได้รับความไว้วางใจแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยค่ะ
ส่วนตัวพี่โด่งเองอะคะ
ครับผม
อ่า
ว่า
ถูกพาดพิงถูก
อ่ะ
อ่า
ถูกถูกพาดพิงยังไงบ้างครับพี่
โอเคคืออย่างนี้พี่ว่าพี่ว่าทุกคนในนี้ก็ก็รู้จักพี่อยู่แล้วเนาะ
อืม
พี่ทำงานในวงการนี้ในอุตสาหกรรมสื่อเนี่ยพี่ว่าสามประมาณสามสิบสามปีแล้วล่ะที่ทำงานอยู่เนาะพี่ว่าพี่ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหาพี่พูดจริงๆว่าอันนี้เป็นการขึ้นศาลของตัวเองครั้งแรกนะครับก็เรียกว่าเราไม่เคยมีประเด็นอะไรกับใครแล้วกันเนาะทีนี้ประเด็นที่เรามาเนี่ยเพราะว่าพี่ต้องการมารักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วก็รักษาสิทธิ์ที่เสียไปนะครับที่เกิดขึ้นจากข้อเท็จจริงที่ ทางนายจักรพงศ์จากการจุฑาทิพย์เป็นผู้กล่าวอ้างพาดพิงทั้งหมดเนาะเพื่อรักษาชื่อเสียงของเรานะครับประเด็นคือวันนี้คือมายื่นฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับและเพื่อ อ่าเรียกว่ารักษาชื่อเสียงของตัวเอง ประเด็นที่พี่มาจริงๆเนี่ย พี่ต้องการออกมาสามประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่หนึ่งก็คือพี่ต้องการรักษาชื่อเสียงของ นามสกุลตัวเองเนาะที่ถูกพาดพิงชื่อเสียงและนามสกุลของตัวเองสิงห์ลำพองที่ที่ถูกพาดพิงเอ่ยไปนะครับส่วนที่สองพี่ว่าพี่มาเพื่อทุกคนในวิชาชีพสื่อ เนาะเราเชื่อว่าเรามีความเป็น มืออาชีพมีความเป็น professional ในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจไหนก็แล้วแต่เรื่องการได้มาหรือว่าการเสียผลประโยชน์เป็นเรื่องของสถานการณ์สภาพแวดล้อมแล้วก็บริบทต่างๆเนาะอีกส่วนหนึ่งพี่ว่าทุกคนก็เข้าใจว่าเราก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือ พี่ว่าพี่ออกมาเพื่อทำให้คนที่เป็นลูกศิษย์เรา ที่เขาเคารพเราแล้วก็เชื่อเชื่อฟังในคำสอนเรา
อืม
เขาเข้าใจและเขากล้าที่จะออกมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ พี่มองอย่างนี้ว่า คำหมิ่นประมาททั้งหมดอะครับ พี่อธิบายได้ง่ายๆคือเหมือนเวลาที่คุณพูดหมิ่นประมาทใคร พี่เคยได้ยินว่ามันเหมือนการฉีกกระดาษทีละชิ้นเนาะ
อืม
คุณพูดหนึ่งคำคุณฉีกหนึ่งชิ้นคุณพูดสองคำคุณพูด ฉีกสองชิ้นมันก็จะย่อยๆไปเรื่อยๆเนาะเมื่อคุณพูดจบคุณคิดว่ากองกระดาษนั้นน่ะมันจะใหญ่แค่ไหน เสร็จแล้วเมื่อคุณพูดจบคุณก็โปรยมาในอากาศสุดท้ายมันก็ฟุ้งกระจายไปทั่วเมืองเนาะ
อืม
พี่ในฐานะคนที่ถูก กล่าว ข้อมูลไม่เท็จไม่ไม่ถูกต้องเนาะเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้อง พี่ว่าพี่ไล่เก็บไม่หมดเนาะในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วสุดท้ายพี่ว่าวันหนึ่งถ้ากองกระดาษนี้ย้อนไปที่เขาพี่ก็เชื่อว่าเขาก็เก็บไม่หมดเหมือนกัน
อืม
เนาะเพราะมันฟุ้งไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาวันนี้ก็เพื่อหนึ่งคือเรามายื่นฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนาะ ส่วนสองก็คือมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด ที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองให้ได้มากที่สุด
อย่างได้อ่านคำที่ของเขาแล้วเนาะพี่โด่งอยากที่จะมีอะไรมาชี้แจงบ้างพี่โด่ง
อืม
คือ ที่ที่กล่าวพาดพิงนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ
ว่า
ในมุมของชื่อเสียงนะครับในการที่เราอยู่ในวิชาชีพสื่อเนาะ ว่าเราไม่รับผิดชอบพี่มองว่าเหมือนที่คุณฝนเรียนไปนะครับว่า
อืม
ตอนที่เราเข้ามาทำงานโปรเจกต์ของตัว
อืม
Hello Universe Tour เนี่ย
Hello Universe Tour
พี่ ถูก assign มาว่าให้เลือกบริษัทสามบริษัทเนาะ
อืม
แต่ถามว่า job description ของเราหรือการว่าจ้างของเราจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่นี้เนาะพี่มีหน้าที่คือบริหารช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด และดูแลผลิตภัณฑ์ในเครือทั้งหมด
อืม
นะครับในส่วนที่เรารับผิดชอบอันนี้เป็นเหมือนงาน assign เพื่อความช่วยเหลือกับธุรกิจใหม่ที่มันเกิดขึ้นและมันยังไม่มีใครช่วยรัน
อืม
นะครับ ทีนี้หลังจากเราได้ตัวของบริษัททัวร์เข้ามา บริหารงานใน Hello Universe Tour แล้วเนี่ย มันก็จะมีเจ้าภาพที่ชัดเจน หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าภาพที่เขาเป็นผู้บริหารทัวร์เนี่ยที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเรื่อยๆนะครับ แต่โชคไม่ดีของของโปรเจกต์นี้คือมันใช้เวลาค่อนข้างนานและใช้ผู้บริหารทั้งหมด ห้า ท่าน เข้าออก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 จนกระทั่งท่านสุดท้าย แล้วจนกระทั่งถึงวันที่พา
ทัวร์ไป
ลูกทัวร์ทั้งหมดไปที่เอลซัลวาดอร์นะครับมันก็เลยมี process แต่ระหว่างทางทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้เกี่ยวข้องใด ๆ ทั้งสิ้นกับโปรเจกต์นี้เนาะนอกจากได้รับฟังได้ยินผ่านหูบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าในในความรับผิดชอบเนื้อแท้ที่แท้จริงของงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานรับผิดชอบของเรา ซึ่งหลักฐานทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่สามารถเอามาชี้แจงในศาลได้นะครับ
คุณฝนค่ะอันนี้คือเฉพาะในเฉพาะที่หมิ่นประมาทกับตัวพรบคอมอย่างเดียวใช่ไหมคะที่มาวันนี้นะคะ
ค่ะ เอ่อสำหรับวันนี้ใช่
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่เขาจะยื่นฟ้องฟ้องกลับสิบล้านนะคะตรงนี้เรามี การคุยหรือว่า
ก็ก็ไม่มีใครมาคุยนะคะถ้าเกิดจริงๆก็ไม่มีใครมาคุยเขาก็บอกว่าจะฟ้องแต่ก็ก็จะฟ้องอะไรอะคะเพราะว่าข้อที่หนึ่งคือถ้าเกิดคือในเรื่องของเช็คเราก็มีเช็คจริงๆว่าคุณไม่จ่ายเรามีบิล
ยังไงบ้างคะ
invoice จริงๆอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่จ่ายอย่างที่สองก็คือว่าเราไปทำให้เขาเสื่อมเสื่อมเสียชื่อเสียงคือการที่เราไปเรียกร้องเรียกร้องความถูกต้องว่าเออเฮ้ยเราทำงานไปเนี่ยเราก็ไม่ได้รับเงินไม่ได้รับเงินไม่ได้รับอะไรเลยตั้งแต่ทำตั้งแต่เดือนเมษาเนาะตั้งแต่เมษาจนกระทั่งธันวา
ไม่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวพนักงานในบริษัทอีกตั้งสามคนอย่างเงี้ยค่ะที่มาดูแลโปรเจกต์นี้เท่ากับว่าเราเสียเงินกับโปรเจกต์นี้เยอะเหมือนกันค่ะก็เลยก็ถึงวันสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องของหมิ่นประมาทของพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ที่สำรองจ่ายไว้เป็นตัวเลขกลมๆประมาณเท่าไหร่
คือคืออย่างคือถ้าสำรองจ่ายเนี่ยของ ของเช็คนะคะที่ค่าตั๋วนางงามประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท อ่ะฮะอันนี้คือค่าตั๋วแต่ที่สำหรับทัวร์เนี่ยค่ะเป็นเลขตัวเลขที่ยังตกลงกันไม่ได้แต่ทางตัวเลขที่เราส่งไปอ่ะประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทเหมือนกันค่ะมันก็เลยเป็นตัวเลขกลมๆว่าเป็นล้านกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ล้านสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแต่จริงๆก็คือว่าเราบอกว่าโอเคเลขเจ็ดแสนนั้นนะพักไม่เป็นไรให้คุณตรวจสอบแค่ขอเช็คเราคืนแค่เช็คที่คุณทำจ่ายมาแต่เรายังไม่ได้เงินแค่นั้นเองค่ะ อืม
ค่ะ
วันนี้ก็วันนี้ก็เลยจะฟ้องค่าเสียหายประมาณ นะ
ก็
คือจริงๆก็
<laughs> ใช่
ก็ก็มีการการคุยกันอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างหลายล้านอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่า
กี่ล้านประมาณ
เอาเอาว่าหลายล้านละกันนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวขอไป จบกันที่ชั้นศาลแล้วกันเนาะ
ค่ะอันเนี้ยหน้าเช็คค่ะหน้าเช็คที่แบบว่าออกมาโดยมีลายเซ็นเรียบร้อยถึงบริษัทไทยเดสติเนชั่นแล้วจากบริษัทอะไร
อ๋อ
แล้วก็ยอดเท่าไหร่เงี้ยค่ะ ตามบิล
แต่ไม่มีเช็คมาใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะทางเช็คเนี้ยคือว่าเวลาเราทวงถามใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ส่งมาให้ทาง ไลน์ แชท ว่ากำลังจะเอาเงินเข้าให้รอแป๊บหนึ่งจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรียกว่าเช็คเด้ง
<laughs> คือมันยังไม่
ยังไม่
ไม่
เด้งเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้แบบจับเลยยังไม่ได้จับเช็คใบนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่รับ อ๋อ แค่เห็นแต่รูปภาพมา
แค่เห็นรูปภาพค่ะที่พยายามเรียกร้องว่าเออเราขอแค่ยอดนี้นะแล้วก็ไอ้ยอดอื่นไม่เป็นไรค่อยว่ากันทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยอดนี้จำนวนเท่าไหร่ครับผม
เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันบาทค่ะ
อ๋อ แต่ก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์
ยังไม่ได้รับค่ะ
อันนี้คือฟ้องร่วมกันใช่ไหมคะ
แยกครับ
หรือว่าอันนี้คนละ
แยก
แยกกันพี่โด่งก็หนึ่ง
แยก ของพี่เป็นเอ่อหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
อ่
ส่วน
หนึ่งก็หนึ่ง
า
ส่วนของพี่เป็นหมิ่น
เคสอันนี้ก็
หมิ่นประมาทเหมือนกันค่ะ
ประมาท ตามพรบ
เพราะว่าพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะว่ามีการโพสต์ด่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทไทย Destination แล้วก็ชื่อของฝนเองค่ะ ก็คือมันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะว่าเราทำธุรกิจทัวร์มาเนี่ยก็เป็น เอ่อ สิบกว่าปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำ ทำอาชีพเดียวอะไรเงี้ย ก็มันก็ทำให้ลูกค้าที่แบบรู้ทราบว่า เอ้ย ทำไมมี มีปัญหาแบบนี้ เขาก็ต้องคิดแล้วว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
เขาโพสต์เมื่อเมื่อวันที่เท่าไหร่
วันที่ สามสิบ มกราคมค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมา
โพสต์ต่อเนื่องโพสต์
อันนี้
โพสต์ต่อเนื่องทุกวัน
ต่อเนื่อง
สามสิบหนึ่งสอง
ประมาณ
สาม ทุกวันเลยค่ะ
อันนี้ก็รวมค่าเสียหายก็ของพี่โด่งก็หลักหลายล้าน
ใช่ค่ะ
ของของเฉพาะอาจารย์คนเดียว
อย่างของพี่
เหมือน
ใช่ไหมคะ
ใช่
ของพี่โด่งคนเดียว
เหมือนกันค่ะ
แล้วของ หลายล้านเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าชื่อเสียง เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดมีการสู้คดีนี้ไปอ่ะ ก็เป็นหลักก็เป็นปีเนาะ มันก็กว่าเราจะพิสูจน์ตัวเองได้ ว่าเราไม่ได้ผิดกับเรื่องนี้เงี้ยค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาเงี้ย ก็หลักหลายล้านเหมือนกัน
อันนี้ฟ้องแพ่งใช่ไหมคะฟ้อง
วันนี้ฟ้องอาญาค่ะ
อาญา
ค่ะ ฟ้องอาญา
ของพี่โด่งนี่ถึงถึงหลักห้าล้านไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอ้
<chuckles>
พี่ว่าอย่างนี้เอ่อเท่าไหร่ไม่รู้แต่พี่ว่าวิธีการคำนวณคือก็ต้องลองคำนวณว่าถ้าพี่ทำงานอีกให้พี่ให้แค่สิบปีเนาะ
อ่า
สิบปีข้างหน้าทั้งหมดบวกลบคูณหารเนี่ยมูลค่ามันจะประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่
เงินเดือนเดือนเท่าไหร่คะ
อืม
เกี่ยว
อ่าอย่างนี้ก็เจ็ดหลักสิคะเจ็ดถึงแปดหลัก
<chuckles>
ของของที่ที่ฟ้องที่เกี่ยวกับประเด็นที่พี่ออกจาก
ได้ไหมคะ
เจ เค เอ็น ด้วยไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยวเกี่ยวกับแค่ว่าในมุมของเขาที่ เขาเรียกว่ากล่าวให้ให้ร้ายให้โทษเราในมุมของต่อบุคคลที่สามอะแล้วก็สู่สาธารณะเนาะ
เขา เขาเอ่อเขาพูดพาดพิงให้พี่โด่งเสียหายยังไงบ้าง
โอ้โห
เอาแบบเนื้อเนื้อหลักๆเลย
อ่าก็ก็อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของอาชีพเนาะไม่มีความเป็นมืออาชีพเป็นผู้บริหารที่อ่าไม่ไม่รับผิดชอบ
อืม
นะครับต่อหน้าที่การงานอะไรอย่างนี้เนาะแต่อย่างที่พี่บอกครับผมทำงานกับ บริษัทแรกเนาะทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
อืม
ผมทำงานที่นั่นสามสิบกว่าปีผมเชื่อว่า ผู้บริหารระดับสูงที่นั่นก็คงมองเห็นในศักยภาพในการทำงานของเรานะครับการที่จะอยู่ได้มาขนาดนั้นผมว่ามันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนานเนาะ ทีนี้ในนั่นคือส่วนหน้าที่การงานนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของอ่าวงการวิชาการเนาะ
ครับ
อืม
ก็ได้เอ่ยได้เอ่ยถึงอ่า การเป็นครูบาอาจารย์ของเรานะครับในมุมที่ ที่ที่ค่อนข้างผมว่ารุนแรงพาดพิงอย่างรุนแรงเนาะเพราะว่าผมว่าสถาบันการศึกษาเป็นสถาบันที่ละเอียดอ่อนเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อของตัวบุคคลนะครับถ้ามันไม่เกิดความเชื่อจากตัวบุคคลอ่ะมันไม่มีทางที่จะไปสู่ของคนที่เขาจะต่อเราหมายถึงนักศึกษาต่างๆเนาะแล้วมันก็จะผลิต
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ของของคนออกไปที่แบบไม่ไม่สมบูรณ์เนาะอันนั้นพี่ว่าจริงๆซีเรียสที่สุดก็คือเรื่องนั้นพี่ว่าในในมุมของสายอาชีพในมุมของวิชาชีพเนี่ยพี่ว่าทุกคนเรามีหลักฐานพิสูจน์อยู่แล้วว่าเราทำอะไรมาบ้าง
อืม ค่ะ อืม
เนาะแต่วิชาการเนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ก่อนที่จะมายื่นฟ้องพี่โด่งได้มีการพูดคุยกันไหมคะกับฝั่ง คู่กรณี
อืม ไม่มีการพูดคุยเอ่อผมได้อ่านข้อ พาดพิงที่บอกว่าพยายามติดต่อผม แต่ผมก็ก็มีหลักฐานว่าเราไม่เคยติดต่อกันตั้งแต่ผมลาออกเมื่อ สามสิบเอ็ด
ธันวา
ธันวาคมพ้นสภาพพนักงานคือ หนึ่ง มกราคมนะครับ ก็ไม่ได้มีการติดต่อใดๆมาถึงเนาะ
อืม
แต่แต่มีเบอร์โทรอะไรกัน
เอามีอยู่แล้วครับมีอยู่
มีไลน์
แต่ไม่มีการโทร
แล้ว อ่าไม่มีการติดต่อเพราะผมผมก็มีหลักฐานที่จะที่จะให้ดูอยู่แล้ว
พี่โด่งคะการที่เรามาวันนี้ค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทางคุณแอนโพสต์เมื่อช่วงเช้าใช่ไหมคะที่ว่าจะมีการสังคายนาบริษัทอะไร
ออกมาน่าน่าจะคนละประเด็นครับ อันนั้นน่าจะเป็นเรื่องของ ถ้าอ่านแบบคนอ่านเนาะไม่เกี่ยวกับคนทำงานเนาะผมก็อ่านว่าก็คงเป็นเรื่องของทีมที่นิวยอร์กหรือเปล่า
อืม ใช่
ก่อนหน้านี้พี่โด่งอ่าบริหารด้านด้านสื่อที่ช่องแปด
อ่าใช่ครับ แล้วก็มาอยู่ที่ที่ปัจที่ไม่ใช่ที่ปัจจุบันที่ล่าสุด
อืม
แล้วก็ลาออกมา
ถ้าสองสองเคสรวมกันนะคะเม็ดเอ่อมูลค่าประมาณเท่าไหร่
แหมติดติดใจเรื่องเงิน
แหมหนูอยาก
ติดใจ
จริงๆเลย
รู้จริงๆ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 เอาเป็นหลักก็ได้ค่ะเจ็ดหกเจ็ด
สองเคสรวมกัน
น่าจะเกินหกหลัก
แปดหลัก
อ่ะหกหลักเนี่ย
หกหลัก
น่าจะ
แปด
แปด
เกินล้านอยู่แล้วไง
หลัก
แปด
อ่าอ่า
แปดหลัก
แปดหลัก
แปดหลักค่ะ
สอง
อืม
สองเคสนะคะ
พูดเองนะพี่ไม่รู้
พูดเองสองเคสนะคะอ่าฮะ
โอเคขอบคุณ
อันนี้คือเบื้องต้นแค่อาญาก่อนแล้วจะมีแพ่งค่ะ
ของพี่ของพี่น่าน่าจะมีประเด็นเดียวนะครับ ของพี่น่าจะเป็นอาญาประเด็นเดียว แต่ส่วนของฝนพี่ไม่ทราบ
ส่วนของฝนจะเป็นเอ่อ
อาญา
ศาลอาญาแล้วก็ศาลแพ่งค่ะ
แล้วจะมีฟ้องแพ่งหลังจากนั้นครับของพี่โด่งนี่หลักถึงสิบล้าน
พูด
ถึงนะ
พูดเองเออเองนะ
ถึงถึงเนี่ยพี่
พี่ไม่ทราบจริงๆยัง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 ขอขอไปพูดในชั้นศาล
เออ ประมาณนะ โอเคได้ครับพี่ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกท่าน
ได้ครับพี่ก่อนครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อินเสิร์ตป่ะ
อ๋อถ่ายรูปจริงๆ